สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรยายุทธวงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนนทพัฒน์แสนอุบลครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนแต้ แบงค์รู้ไหมมันคืออะไร
ไม่รู้ครับไมค์
มันคือข้าวเม่า รู้ไหมวิธีการทำมันทำยังไง
ไม่รู้ครับไมค์
เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ นี่คือแปลงนาของเรา
อ้าวแล้วทำไมไม่มีข้าว
ข้าวเราเกี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวเราย้อนกลับไปตั้งแต่ฤดูฝน
ในช่วงฤดูทำนา ก่อนจะดำนา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาลุยโคลนสามัคคี เป็นที่สนุกสนาน เมื่อต้นกล้าข้าวเจริญเติบโตพอที่จะดำนา โรงเรียนให้นักเรียนลงแขกดำนา เพื่อความสามัคคีในโรงเรียน นักเรียนได้ทั้งความรู้และความสนุกสนาน เมื่อข้าวมีอายุมากพอที่จะเก็บเกี่ยว จึงได้ร่วมด้วยช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวอีกครั้งหนึ่ง การตีข้าวเป็นการแยกเมล็ดข้าวออกจากฟางข้าว โดยใช้แรงงานของคน โดยการจับข้าวกระทุ้งลงกับพื้น ถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัว
ไมค์แล้วพวกเขาทำอะไรกัน
เมื่อพวกเราตีข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมาตำข้าวเพื่อแยกเปลือกข้าวออกค่ะ
การตำข้าวในสมัยโบราณโดยใช้ครกไม้
แล้วพี่เขากำลังทำอะไร
พี่เขากำลังฟัดข้าวเพื่อแยกเปลือกข้าวออก
การฝัดข้าวโดยใช้กระด้ง
ไม่ เราได้ข้าวเม่ามาแล้ว เราจะเอาไปทำอะไรต่อ
เราจะเอาไปคลุกมะพร้าวด้วยกระต่ายขูดมะพร้าว มาดูทางนี้สิ
การขูดมะพร้าวโดยใช้กระต่ายขูดมะพร้าว
เสร็จแล้ว ข้าวเม่าคลุกมะพร้าว
ฝากเพื่อนๆนำไปทำที่บ้านได้นะคะ สวัสดีค่ะ